ทำไมต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ The Planet Power ครับ
ไปหาคำตอบกัน
ไป
มาเลยครับ
The Planet Power.
The Planet Power ของเราเนี่ยนอกจากจะมี The Solar Supermarket มี Academy แล้ว section ที่สำคัญที่สุดของเราคืองานติดตั้งบ้านถามง่ายๆเลยทำไมต้องติดตั้งกับเราครับ
ด้วยประสบการณ์นะครับเราเปิดบริษัทให้บริการพี่น้องคนไทยมาปีนี้ครบ10 ปี
10 ปีย้อนกลับไป10 ปีก่อนนี่เป็นเจ้าแรกๆเลยไหมครับ
เราเป็นเจ้าที่4ในเชียงใหม่
เจ้าที่4 10 ปีก่อนผมยังไม่รู้เลยนะว่า มีโซลาร์เซลล์มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ก็เหมือนที่น้าบ้านเคยบอกว่าชาวบ้านนึกว่าผมบ้าเพี้ยนทำธุรกิจ
1คือประสบการณ์2แล้วครับ
เราไม่ได้รับเรื่องลดค่าไฟอย่างเดียวปั๊ม
ครับ
น้ำเราก็รับได้หลายรูปแบบขนาด
เข้าป่าเข้าดอย off grid
ไปมาหมดแล้วครับ
โรงงานอุตสาหกรรม
มีมาหมดแล้ว
รับงานได้หลากหลายด้วยนอกจากประสบการณ์ก็จริงๆต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์เนาะทำให้เราได้รับงานที่หลากหลายฉะนั้นทุกรูปแบบที่ลูกค้าต้องการเราทำได้หมด
อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เราเปิดเป็นสถาบันสอนโซล่าเพราะฉะนั้นมันจะมีคำถามจากผู้เรียน
ครับ
เข้ามาหาเราซึ่งมันก็เป็นการสั่งสมองค์ความรู้ไม่ใช่แค่เราให้เขาอย่างเดียว
ครับ
เขาก็ให้เราคืนด้วย
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยในการทำงานของเราเราก็มีมาตรฐานในการติดตั้งงานให้ลูกค้า
ครับ
ที่เราคิดว่าลูกค้าที่ติดตั้งงานแล้วเนี่ยสามารถสบายใจแล้วไม่ต้องกลับไปหากันบ่อยๆติดตั้งครั้งหนึ่งแล้วสบายใจได้เลย
และที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้และด้วยความที่เราเป็น Academy เนาะฉะนั้นงานที่เป็นปัญหาของลูกศิษย์หลายๆคนเขาก็มาปรึกษาเราก็ได้อัปเดตข้อมูลของเราไปด้วย
ด้วย ใช่ครับเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลครับเขาให้เราเราก็ให้เขานั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับ
และอย่างที่3อันนี้น่าสนใจสุดคือเรื่องของการรับประกันครับการรับประกันของเราเป็นไงบ้างครับ
ในแต่ละระบบเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานการรับประกันอุปกรณ์เนี่ยของเขาเนี่ยมาจากโรงงานอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนการรับประกันการติดตั้งของเราเราก็มีให้อยู่แล้วแม้ว่าหมดระยะเวลาที่รับประกันเนี่ยนะครับ
เราก็ยินดี service
เรียกได้ตลอดเวลาครับผมมักจะมีคำนิยมที่คุยกับลูกค้าบางรายที่เขาซื้อหลายระบบนะครับดูแลกันจนตายไปข้างหนึ่ง
ผมสรุปให้ทุกคนฟังแล้วกันครับ1ประสบการณ์2ความรู้ความสามารถและความหลากหลายและก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการรับประกันแต่อาจจะต้องมีมากกว่านี้นะถ้าอยากรู้ติดต่อมาที่ The Planet Power ได้เลยครับให้พี่โอเป็นคนปิดคลิปดีกว่าครับ
ครบเครื่องเรื่องโซลาร์เซลล์กับ The Planet Power สวัสดีครับ
The Planet Power.